ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของตามรอยตะวันนะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่สถานีวิทยุศึกษาคลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ นะคะ วันนี้เรา และสารพันวันพุธบ่ายนี้ค่ะ เป็นพุธที่สองของสัปดาห์ที่คนรักบ้านน่าจะรอคอยกันอยู่นะคะ วันนี้เรามีวิทยากรประจำที่มาพูดคุยให้ความรู้กัน ขอต้อนรับท่านอาจารย์ก่อนเลยนะคะ อาจารย์ดอกเตอร์ธเนศ วีระศิริค่ะ ที่ปรึกษาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้อาจารย์มาอยู่กับเราสดๆในห้องส่งด้วยสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ครับผม
ค่ะ คุณผู้ฟังมีคำถามเรื่องบ้านนะคะ หรือว่าคิดถึงท่านอาจารย์อยากจะมารายงานตัวทักทายกันเชิญได้เลยนะคะ คือมีภารกิจที่บ้าน
ครับ
แต่งานก็ยังมีหลายภารกิจที่จะต้องเดินหน้าต่อไป ช่วงนี้อาจารย์จะต้องทำ
อย่างเมื่อวานนี้ผมทางสภาวิศวกรเราก็จัด สภาวิศวกรกับวิศวกรรมสถานนี่คนละองค์กร
ค่ะ
จริงๆตอนนี้ผมไปอยู่สภาวิศวกร นะครับ แต่ว่าก็อีกไม่นานก็คงจะต้องต้องปลดทุกอย่าง เพราะว่าอยากจะกลับไปอยู่ดูแลภรรยา
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็จัดให้ประชาชน ไปดูวิธีการซ่อมรอยร้าว
คือจัดเป็นแบบ
ออนไซต์เลย
สำหรับภาคประชาชนเป็นพิเศษ
ภาคประชาชนเป็นพิเศษ แต่ปรากฏว่าประชาประชาชนไปประมาณสักสามสิบท่าน
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
สองจากจากสองร้อยท่านเนี่ยสองร้อยกว่านะฮะสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบแต่ก็ไปไม่เต็มหรอก
อ๋อ
ประมาณสักสองร้อยเนี่ยปรากฏว่าที่ไปมากที่สุดคือพี่น้องวิศวกรไปกันเพียบเลย เราก็บอกโอ้เราก็ยินดี เพราะว่า คือเราก็ไม่จำกัดว่าว่าจะต้องเป็นประชาชนนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ทราบความเข้าใจว่าเอ่อเวลาเกิดรอยแตกร้าวจะแก้ยังไง ซ่อมยังไงใช้เครื่องใช้ สารเคมี หรืออะไรหรือแค่ปูนธรรมดา รอยแตกร้าวเป็นยังไงเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีคนอยากเข้ามากครับ เต็มเลยบอกให้จัดรอบสองต่อซึ่งเรากำลังดูว่าจะจัดได้หรือไม่โอ้เมื่อวานนี้เพิ่งเพิ่งไป
อืม รอบแรกประสบความสำเร็จ
ตามตรงนี้ ครับแล้วฟรีฮะต้องบอกก่อนฟรีเนี่ยมักจะมากันไม่เต็มใช่ไหมแต่ฟรีครั้งนี้มากันแบบ
อืม
ฟรีเนี่ยข้อเสียคือไม่เต็มนะฮะ
อุ่นหนาฝาคั่ง
จองกันเยอะเชียวแต่มากันทีไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวาน
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อย่างน้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามา คุยถึงรายละเอียดของการจัดงานเมื่อวานนะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งมารอสายอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
คุณสุจิตรานะคะ สายแรกของวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณสุจิตราคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ <laughs> คุณสุจิตรา
รบกวนหน่อยอาจารย์หน่อย
ครับ
เออคือจะเปลี่ยนหลังคาเนี่ยตอนนี้ เราเห็นคนอื่นเขาเปลี่ยนนะคะ
ครับ
แบบแบบไม่ต้องรื้อหลังคาแล้วปูทับเลยอ่ะอาจารย์ดีหรือเปล่า
อืมไม่มุมมองของของของผมเนี่ยเอ่อการปูทับเนี่ยเป็นการคิดว่ามันเป็นการปิด ซ้อนทับคิดว่าแข็งแรงแต่จริงๆความเป็นจริงแล้วเนี่ยการปูซ้อนทับลงไปเนี่ยมันไปเพิ่มน้ำหนัก ผลเสียมันอาจจะมีถ้าไม่ได้มีการตรวจเช็คโครงสร้างตัวเดิม
อืม
ซึ่งอันนั้นต้องตรวจเช็คโดยวิศวกรนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ ในแง่ของถ้าเราไม่ได้ตรวจเช็ค
อืม
เพราะน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องดูนะครับว่าหลังคาตัวใหม่ที่ไปเสริมเนี่ยมันเป็นหลังคาประเภทใด
ค่ะ
มันหนักมากน้อยแค่ไหน ในส่วนตัวไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ควรจะรื้อแล้วก็ปูตัวใหม่ดีกว่า ส่วนจะทาเคลือบเอ่อส่วนจะทาเคลือบสีเคลือบอะไร
เหรอคะ
ก็สุดแล้วแต่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือคือเห็นคนเดี๋ยวนี้ทำกันแบบนี้เยอะนะแบบไม่ต้องรื้อหลังคาเลย
เขาเห็นเห็นแล้วก็ทำตามไงฮะ <laughs> เห็นแล้วก็ทำตามกันไปลักษณะแบบนั้น
เออแล้วเขาก็เขาก็ไปซื้อเหล็กมามาวางทับหลังคาแล้วก็ปูใหม่เลยแป๊บเดียวเสร็จเลย
อืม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 อ่านะครับ จริง ๆ แล้วใน
เออจะถามเรื่องเมทัลชีทนะคะ
ครับครับ
คือเมทัลชีทเนี่ยเออถ้าที่เห็นมันมีแบบเคลือบเงา
ครับ
นะคะแล้วก็มีเห็นอีกแบบหนึ่งมันเหมือนโฟมอ่ะอาจารย์
อืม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 ครับ
หนาหนาเหมือนเหมือนคล้ายๆโฟมมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืมครับผม อืม
อาจารย์เคยทราบไหมคะ
เคยเคยเคยทราบอยู่ครับว่ามีนะครับ แต่อันนั้นมันน่าจะไม่ได้เรียก metal sheet นะ นะครับ แต่อาจจะมีแล้วก็ได้ อันนี้เอ่อไม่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 มั่นใจนะครับ แต่ metal sheet เนี่ยมันก็ดีอย่างคือมันมันเอ่อพูดง่ายไม่หนามาก
คือคือ
น้ำหนักไม่เยอะ ปูได้เร็วนะครับ แล้วรอยต่อก็ไม่มาก อันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็เอ่อเป็นข้อดีในเรื่องกรณีของหน้าฝนเนี่ยจะช่วยได้เยอะ
ค่ะ
ที่เขามีโฟมเนี่ยน่าจะเกี่ยวเรื่องของความร้อน
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ความร้อนเข้ามาถูกไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะอันนี้จะช่วยเรื่องนั้นได้
ที่ที่ใส่ไม่ให้ มันกันไม่ให้มันร้อนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือถ้ามีนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับเขาก็จะมีวิธียึดที่แตกต่างกันออกไปนะครับโอเค
นะคะ
ครับผม
คือคือคือมันมันมีเห็นสองแบบนะคะมันมีแบบเงากับแบบเหมือนโฟมนะที่หนาหนา
ครับ ครับผมอ่าอ่าอ่า
ก็เลยไม่รู้อันไหนดี
คือคือดีในแง่ของถ้ามีโฟมเนี่ยบอกได้อย่างหนึ่งว่าคือคือเรื่องเอ่อเป็นฉนวนกันความร้อน ไม่ให้มีการแผ่รังสีลงมาข้างล่าง
ใช่ใช่
ถ้ามีเนี่ยมันมันมันดีแน่นอนอันนี้อันอันนี้ดีกว่า
ค่ะ นะคะ
ในแง่ของเรื่องเรื่องความร้อนนะครับ
นะคะ
ในแง่ของความร้อน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ลองลองดูนะครับ
โอ
แต่มันคงไม่ต้องหนามากนะครับ
เค ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะรบกวนนะคะ
ค่ะ คุณคุณสุ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
จิตราฟังรายการมานานแค่ไหนแล้วคะ
เออก็เปิดฟังก็คิดว่า เป็นปีแล้วมั้ง
อ๋อ
ก็ก็ก็สถานีนี้แหละฟังบ่อยแล้วก็เห็นมีนู่นนี่นั่นก็
<laughs> ครับผม
ก็เปิดฟังก็
ค่ะ
ก็ดีนะคะได้ความรู้เยอะเลย
ครับ
ยังไงก็เป็นแฟนรายการกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
พอแน่นอนค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับครับ
ะสวัสดีค่ะคุณสุ
สุขภาพแข็ง
สวัสดีครับ
จิตรา
แรงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอืมเพราะเราอยู่หน่วยกู้ภัยด้วย
อืม
เป็นหน่วยยูซาที่เราเรียกว่ายูซา
อ๋อ
Urban Search and Rescue เนี่ยผมเป็นหน่วยยูซาด้วย
อาจารย์อาจารย์อยู่กลุ่มยูซาด้วย
กลุ่มยูซาเลยครับโดยกลุ่มยูซาก็จะแบ่งเป็นห้ากลุ่มห้าห้าห้า section อ่ะ
ค่ะ
มีหน่วย Management มีหน่วยแพทย์ มีหน่วย เค ไนน์
สุนัข
อ่า เค ไนน์
ตำรวจ
อ่า น้องที่จากไปอ่ะที่เป็นสุนัขที่ไปตุรกีน่ะก็เราก็คุ้นเคยกับน้องเขาก็จะวิ่งมาวิ่งรอบเราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยสืบค้นและกู้ภัย ผมจำเสียเรื่องโลจิสติก
โอ้
ก็จะมีหน่วยพวกนี้เราจะสอบเพื่อขึ้นทะเบียนนานาชาติเนี่ยเดือนพฤศจิกาประมาณปีนี้
ค่ะ
ก็เตรียมการมานานน้องๆที่เขาฝึกเนี่ยเขาเข้มแข็งนะครับ ให้กำลังใจเขา
ส่วนใหญ่เป็นยังไงคะอาจารย์เป็นลักษณะของแบบจิตอาสาไหมคะ
เออไม่ฮะก็เป็น จะบอกเออเป็นเป็นหน่วยงานของภาครัฐผสมกับหน่วยงานของภาคอาสาเอกชนไปช่วยกัน
เอกชน ทำงานประสานกัน
ทำงานคือพูดง่ายๆก็ทำงานกันอยู่แล้วแล้วสุดท้ายพอพอเราจะเป็นยูซาเพื่อจะช่วยต่างประเทศ
อืม
เอ่อสามารถไปได้เลยโดยโดยที่พอเขาร้องขอประเทศไทยเรามาเราไปได้เลยเหมือนเป็นวีซ่าเป็นอะไรให้เลยอ่ะ
มา มารวมทีมกันปั๊บ
แต่ว่าจะเราจะต้องสอบไปได้ก่อน
อ๋อ
ตอนตอนตอนไปตุรกีเหมือนเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนั้นผมติดธุระก็ส่งวิศวกร รุ่นน้องที่เคยอยู่หมูป่าด้วยกันเป็นสุภาพสตรีคนหนึ่งแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งไปด้วย
ไปแทน
ตอนตุรกีเพราะผมติดธุระตอนนั้นแล้วก็
อ๋อ
เขาก็เขาก็ไปกลับมาอันนั้นยังยังเหมือนกับไปโดยกรณีพิเศษ
อ
ยังไม่ได้การขึ้นทะเบียน
ืม ค่ะ
นะครับแต่หน่วยยูซาเนี่ยคือการกู้ภัยในเขตเมืองอ่ะ Urban Search and Rescue มันการกู้ภัยในเขตเมืองเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุอะไรพวกนี้เขาจะตาม
อืม
ก็ตอนเกิดเหตุผมอยู่หัวหินเนี่ยเขาก็ตามเราโหกว่าจะเข้ามาได้มันรถก็ติดรถโทรศัพท์ตลอดทาง
ค่ะ
เอ่อที่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเพราะว่าเราสัมผัสกับไม่ว่ารถรถเอ่อเทรลเลอร์ล้มอะไรอย่างเงี้ยที่เคยไปช่วยบางทีเรายืนกันขาแข็งกันสองวัน
ค่ะ
นะครับสองวันสองคืนแล้วก็น็อกพอแก้ไขได้เสร็จปั๊บ หมดภาระใช่ไหมกลับบ้านกันน็อก <laughs> ตอนระเบียบเสร็จแล้วฟื้นฟูร่างกายกลับมาใหม่แล้วก็เจอเหตุการณ์อะไรเราก็ไปช่วยกัน เพราะฉะนั้น เราเป็นทั้งวิทยากรด้วยแล้วก็เป็นหน่วยเป็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาใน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 ส่วนของเรานะครับก็มีคนเก่งๆหลายด้านนะครับที่เข้าไปช่วยกัน
ค่ะ อืม
ก็เราจิตอาสามาตั้งแต่สึนามิเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อสังคม
ค่ะ
เราทุกคนก็จะมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองได้ทำแต่ภาวะที่กำลังทำอยู่
อืม
จึงขอร้องว่าอย่า คนไม่เข้าใจเนี่ยจะไม่ทราบว่า เขาทำงานกันอยู่ เขาไม่ใช่เดินโอเอ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ไปว่าใครนะแต่เพียงแต่ว่า บางทีก็ได้ยิน ว่าโอ้ไม่ทำอะไรกันเลยจริงๆไม่ใช่ครับเขาวางแผนกันอยู่มันบางทีเครื่องจักรหนักก็ต้องหยุดเพื่อให้คนเข้าไปข้างในไปเขย่าอยู่ตุ้มๆๆคนข้างในเกิดอันตรายขึ้นมาจะว่ายังไง
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีความเครียดมีอะไรทุกอย่างบอกตามตรงนะครับมันมันเยอะ นะฮะ เราต้องให้กำลังใจกับพี่ๆน้องๆที่เขาทำงานกันอยู่
ต้องเข้าใจแล้วก็ให้เกียรติด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆ
อืม
การปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ของ แต่ละสาขาอาชีพเนี่ยก็จะมีรายละเอียดงานที่ไม่เหมือนกัน เราจะดูจากภาพภายนอกแล้วก็เอามาพูดเองประเมินเองก็ไม่ได้
แต่พูดในภาพรวมคือคนไทยเป็นคนที่รักใคร่ปรองดองกันนะฮะ
ค่ะ
เวลาเกิดเหตุไม่ว่าจะหมูป่า งานอาคารถล่มหรือที่หรือเกิดเหตุอะไรที่ใดก็ตามถ้าเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย เขาก็จะไปคนที่ช่วยไม่ได้ในเรื่องของที่จะเข้าไปในหน้างานเขาก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงอะไรหรอกแต่เขาเอาอาหารอะไรไป
อืม
คือพยายามดูแลพวกเราอ่ะ
อันนี้คือความน่ารักของคนไทยเนาะ
โอ้นี่อ่ะโอ้ โหแบบมันเป็นเรื่องที่ เอ่อสมัยหมูป่านี่เห็นชัดมากอะแม้แต่เสื้อผ้ายังมีคนซักให้เลย
ค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย
เมื่อยไหมอะไรเงี้ยฮะเมื่อยไหมโอ้ยเดินมาเป็นกิโลกิโลเงี้ยนวดด้วยครับนวดด้วย
จะนวดด้วย
<laughs> นี่เรื่องจริงฮะ
โอ้ นี่คือ
เราเหมือนเราเป็นเหมือนพี่น้องเลยดีกว่า
นี่คือเสน่ห์คนไทยจริงๆนะอาจารย์
ใช่ครับภาพนี้ ผมเชื่อว่า น้องๆพี่พี่น้องผู้สื่อข่าวเนี่ยน่าจะมีการถ่ายทำอยู่บ้างแหละแต่เราพอพอเราอยู่ข้างในเราไม่เห็น
อืม ค่ะ
เขามีฮะมีอย่างนี้จริง
ค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ดิฉันเห็นคลิปเป็นชาวต่างชาตินะเป็น
ๆครับ
หญิงสุภาพสตรีสาวสวยจาก ประเทศอะไรสักประเทศหนึ่งดิฉันจำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
เธอก็ทำเป็นแบบคลิป YouTube บอกว่าเธอเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยโดยที่เธอไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เธอแปลกใจก็คือว่าเพียงแค่ย่างก้าวแรกของเธอที่ลงที่สนามบินแล้วก็เดินทางเนี่ย เอ่อ มาถึงโรงแรมเขาบอกว่า เวลาแบบ ไม่นานก็คือประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่เธอสัมผัสได้ถึงความน่ารักของคนไทยหลายๆอย่าง ที่
ครับ
ที่เธอไม่ต้องร้องขอค่ะอาจารย์
ครับครับผม
บอกว่า เช่น เอ่อ เธอกำลังมองงงๆอยู่ตรงป้ายรถเมล์
จะมีคนเข้ามาช่วย
อ่า กำลังแบบ เอ๊ะฉันจะไปยังไง
<laughs>
สักพักก็จะมีคุณสุภาพสตรีคนหนึ่งก็เข้ามาแบบมาบอกทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ เธองงบนรถไฟฟ้า มีผู้ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ใจดีเข้ามาหยอดเหรียญให้เลยค่ะ
ครับ
เหมือนจ่ายสตางค์ให้แล้วก็แบบอ่ะพาเธอเดินมาทางนี้
<laughs> อ่า
แล้วก็
<laughs>
ไปถึงก็ไปเจอผู้ชายอีกคนนึง ใจดีช่วยยกกระเป๋า โอ้โห
ครับ
เธอบอกว่าเธอ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใน ในความเป็นนักท่องเที่ยวไปประเทศต่างๆไม่เคยเจอ
ครับ ครับ ครับ
คือมาที่เนี่ยเมืองไทยก็คือ
ครับ
กลายเป็นว่าเธอไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือเลย แต่กลับมีคนมาหยิบยื่นความช่วยเหลือให้เธอมากมาย
ครับ ผมภูมิใจนะครับในสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ
พอเราภาวะที่เราอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงอะไรเลย ตอนที่อย่างเช่นหมูป่าเงี้ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะสึนามิหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะเห็นพี่น้องคนไทยช่วยกันแบบ
สุดใจเลยนะ
สุดใจ
อืม
อันนี้ผมผมเจอมากับตัวผมเองเยอะมากเพราะว่าเราทำตั้งแต่อายุไม่น้อยๆอายุตอนตอนนั้นสามสิบมั้ง
ค่ะ
นะครับก็
ก็ยังคงเป็นภาพความทรงจำ
สามสิบกว่า เป็นภาพความทรงจำในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน
ที่งดงามเสมอ
จนทุกวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มไม่ ไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็สืบต่อให้กับคนรุ่นถัดๆไปแต่เราบอกจะเล่าเรื่องดีๆอย่างเงี้ยให้เขาฟัง
ค่ะ
แล้วผมเอาเรื่องนี้ไปเขียนใน Behind the Scene ด้วย
อ๋อ
ว่ามีใครอะไรยังไงแต่อาจจะไม่ได้บอกชื่อแต่บอกว่าหน่วยงานไหนเป็นอะไรยังไงอยู่ในของวิศวกรรมสถานเป็นอีบุ๊ก
ค่ะ
คืออยากบันทึกไว้ถึงความทรงจำในอดีตที่เราเคยทำไม่ได้พูดถึงตัวเราแต่พูดถึงคนอื่น
อืม
ที่เขาควรได้รับการยกย่อง
ค่ะ
ได้รับการเชิดชูเกียรติถึงแม้เราจะไม่รู้จักชื่ออะไรเขาแต่เราก็บอกว่าเป็นหน่วยงานไหนอยู่อะไรเราจะบอกเขาเรื่องแบบนี้
ค่ะ ดิฉันชอบอ่านเรื่องแบบนี้จังเลยอาจารย์อ่านแล้วมันแบบ
อืมอืม
มันรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจรู้สึกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเราด้วยนะที่คิดดีทำดี
ครับ คือเราฟังแต่เรื่องเราเราฟังแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดี <laughs> แต่จริงๆในหลายๆอย่างนะโอ้คนไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราไม่ใช่ภาพรวมแบบนั้นภาพรวมของเราคือ คนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
ยิ้มเข้าหากันไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายนะแต่สุดท้ายก็คือกอดคอกันเพราะอะไรเพราะมันก็ทำงานร่วมกัน
ดิฉันก็ อืม
โอ้เห็นชัดเจนนะตอนหมูป่าอย่างนี้เป็นต้นผมผมชัดเจนอันนั้นเป็นภาพใหญ่
ค่ะ พออาจารย์เล่าเรื่องพวกนี้ตาอาจารย์เป็นประกายเลยนะ
<laughs> ครับผม
นะคะ คุณผู้ฟังคะมาคุยกันได้นะคะ
มันนึกถึงความหลัง
มีคำถาม เรื่องของบ้านนะคะ หรือว่าคิดถึงอาจารย์ค่ะ อยากจะพูดคุย อยากจะทักทายกัน ต้องบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาพิเศษมากนะคะ ที่เราไม่ได้
<laughs> ครับ
เคร่งเครียดหรือว่ามีกฎกติกาที่แบบโอ๊ยคุณผู้ฟังต้องโทรมาถามเท่านั้นถึงจะรับสายไม่เลยนะคะ
ครับ
เป็นช่วงเวลาพิเศษจริงๆที่เหมือนเราเป็นครอบครัวนะคะ
ครับ
ท่านใดที่มี ประเด็นเรื่องบ้านนะคะ อยากพูดคุย อยากจะส่ง ความปรารถนาดีห่วงใยถึงทางวิทยากรเรานะคะ คิดถึงอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ก็ส่งเสียงผ่านสายมาหลายเดือน วันนี้อาจารย์มาสดกับเราทั้งทีก็คุยกันได้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ค่ะ คือตั้งแต่ปรับเปลี่ยนเวลา
ครับ
ช่วงประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมามันก็อาจจะทำให้
หลายท่านยังเข้าใจว่าเป็นเวลาเดิมครับผม
งงๆเหมือนกันยังงงๆอยู่
แม้แต่ตัวผมเองก็ยัง <laughs> คิดว่าเวลาเดิม
ดิฉันก็กลัวว่าเอออาจารย์จะแบบมาได้ไหมกลัวว่าอาจารย์จะติดภารกิจอื่นอยู่หรือเปล่า
อ่าครับผม
แต่พออาจารย์แจ้งว่ามาได้โอ้ก็ดีใจมากนะคะ
<laughs> ครับยินดีครับ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ฟังได้มีส่วนร่วมกับช่วงเวลาสดนี้ของเราด้วยนะคะพูดคุยกับท่านอาจารย์กันก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอสายดิฉันก็ชวนอาจารย์คุยไปพลางๆด้วยมีสายคุณพิเศษมาค่ะท่านนี้แฟนประจำของรายการเราเลยคุณพิเศษสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์แล้วก็อาจารย์นงนุชแล้วก็ทีมวิทยุศึกษานะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คงจะขอบพระคุณในนามท่านผู้ฟังทั่วประเทศแล้วก็อาจารย์
<laughs> ครับผม
กรุณาลงพื้นที่นะครับช่วยประชาชนถึงแม้ว่าบางครั้งผมทราบว่าอาจารย์ก็สุขภาพไม่เต็มที่เนาะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
แต่ก็มีน้ำใจ ก็คงจะอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอาจารย์และทีมงานปลอดภัยแล้วก็ได้ทำงานสำเร็จช่วยประชาชนตามวัตถุประสงค์
ครับ
นะครับ และก็อายุยั่งยืนนานนะครับทั้งทีมงานนะครับ
ครับผม ครับผม
พอดีอาจารย์ครับผม
ครับ
ข้อความคิดนิดนึงไม่ทราบว่า <coughs> วิกฤตของประเทศเรานะครับก็คงจะเหมือนทุกประเทศก็คือวิกฤตทาง กายภาพหรือต่างๆนะครับเหมือนต้องสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
ผมอยากจะเรียนถามว่าเราเคยมีรัฐบาลชุดไหนหรือไม่หรืออาจจะมีเนาะ
ครับ
กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับเพื่อหนึ่งจัดสรรงบประมาณเสริมสอง
ครับ อืม
เอ่อคล้ายๆกับชุมนุมหรือว่ามีการจัดตั้งตามที่อาจารย์เคยมีอยู่นะฮะเสริมงานอาจารย์ให้มีพลังท้องถิ่นพลังเด็กเยาวชนต่างๆเข้ามาช่วยงานอาจารย์มากๆนะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วตอนนี้เรามีกลุ่มสูงวัยอยู่ทั่วประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ทราบว่าบางจังหวัดเนี่ยกลุ่มสูงวัยชมรมสูงอายุเขาแข็งแรงมากอาจารย์
ครับ อ๋อครับครับครับ
เช่นนนทบุรีอะไรอย่างนี้นะฮะก็เลยกราบเรียนข้อมูลเชิงปรึกษาว่าทำอย่างไร
ครับผม
รัฐบาลจึงจะเห็นความสำคัญของวิกฤตตามที่อาจารย์ได้กรุณาทำด้วยใจนะครับ
ครับผม
อืม
แม้ว่าไม่ค่อยสะดวกในเรื่องการเดินทางต่างๆแต่ก็ยังมี
อ๋อ ครับ
น้ำใจช่วยสังคมก็กราบเรียนถามว่าวาระแห่งชาติจะเป็นไปได้อย่างไรหรือเคยมีแล้วอันที่สอง
ครับ
กลุ่มทุกกลุ่มนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถ้าจะเข้ามาเนี่ยควรจะมีขั้นตอน ร่วมงานกับอาจารย์ยังไงครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณแทนทุกฟังทั่วประเทศนะครับอาจารย์ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ชื่นชมรายการด้วยครับผมขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณทุกท่านครับและขอบพระคุณคุณ
ขอบคุณค่
ครับเดินทาง
คุณพิเศ
ะ
ปลอดภัย
ษครับครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพิเศษ
ครับ
ค่ะ
จริงๆวาระแห่งชาติเนี่ยมีการพูดถึงในเรื่องนี้กันอยู่
อืม
แล้วณเวลาเดียวกันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยกำลังมีการประชุม ถ้าไม่ไม่ผิดเวลานะฮะก็น่าประมาณบ่ายโมงกว่านี้มีการประชุมเรื่องของการวางแผนเรื่องของการภัยพิบัติแห่งชาติ
อืม
ซึ่งผมจะต้องเข้าประชุม
ค่ะ
แต่เขาเลื่อนจากเมื่อเช้ามาเป็นตอนบ่ายผมบอกผมไม่ได้ผมต้องมารายการเนี่ย
อ๋อ
จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันและด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของทุกๆฝ่าย นะครับแต่ว่าจะภาครัฐจะ บรรจุเป็นวาระแห่งชาติหรือไม่เนี่ยผมจำไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องพวกนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบกับในอดีตที่เราเคยเจอ จากสึนามิมา ความพร้อมมีความแตกต่างกันกับในอดีตมาก
ค่ะ
ตอนนั้นก็พร้อมในระดับหนึ่งแต่ตอนนี้มีระเบียบมีระบบมีการซ้อม
อืม
แล้วซ้อมเนี่ยเขาซ้อมหนักด้วย ส่วนเรื่องของบุคคล ภายนอกที่จะเข้าไปช่วยเนี่ยมีช่องทางยังไงเนี่ย มันจะมีช่องทางครับผู้บัญชาการท่านจะเป็นคนระบุ
อืม
ผู้บัญชาการเหตุการณ์จะเป็นผู้ระบุว่าถ้าผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นท่านผู้ว่าหรือเป็นท่านนายกหรือเป็นท่าน รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็จะระบุเลยว่ามีช่องทางไหนเข้าเช่นคนจะเข้าไปหน่วยงานปั๊บจะเข้ามาช่วยเรื่องอะไรเขาจะมีบันทึกเลยว่าตอนนี้เราขาดแคลนเรื่องเครนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเพราะเราจะได้ยินว่ามีเรื่องรถเครนเข้ามาช่วย มาฟรีไหมอ่ามาฟรีแต่ค่าน้ำมัน ทางภาครัฐจะเป็นคนออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะจัดเป็นกลุ่ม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  แม้แต่คนที่จะเข้าไปก็ต้องเข้าไปลงลงชื่อ แต่ละวันยังต้องลงชื่ออย่างผมเนี่ยอยู่หน่วยยูซาผมก็ต้องไปลงชื่อ
อืม
ว่าวันนี้ผมมา เวลานี้ผมเข้าไปนะเพราะเขาต้องเช็คว่าเข้าไปแล้ว กี่คน ยิ่งถ้าเข้าในส่วนที่เอ่อเป็นส่วนที่วิกฤตเช่นพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ใหญ่ แล้วเป็นบริเวณหนึ่งที่วิกฤต คนเข้าไปทั้งหมด ยี่สิบคนเนี่ยออกมาตั้งยี่สิบคนนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ก็อาจจะเอาแค่เข้าอย่างเดียวว่าวันนี้มีใครเข้ามาบ้างต้องบัตรประชาชนต้องมาได้แต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอว่าถ้ามีความพร้อมยังไงเช่นผมยกตัวอย่างเช่น มีหน่วยงานที่มีกล้องไลด้า ที่ถ่ายภาพถ่ายทางอากาศสแกนลงมา
อ๋อ
ภาครัฐอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่พบไม่เพียงพอ หน่วยงาน ของทหารเนี่ย ของกลาโหมเงี้ย ก็มาช่วย
อืม
โดยการที่มาบอกเอามามาตรงนี้เขาก็จะมีเป็นหน่วยที่จะเข้ามาได้คือก็ต้องผ่านผู้บัญชาการเหตุการณ์เป็นลำดับขั้นตอนไม่งั้นไม่ใช่เอ่อ one line ต้องเป็น one line command อ่ะพูดง่ายๆนะครับ single line command คือให้เห็นว่า เป็นลำดับขั้นตอนไม่งั้นสั่งสเปะสปะไม่ได้แต่เขายินดีต้อนรับ
อืม
สำหรับผู้ที่มีความรู้ความชำนาญเชี่ยวชาญช่วยด้านใดได้บ้างเขาจะได้จัดสรรได้ถูกครับอันนี้เขาเปิดช่องอยู่แล้วนะครับอันนี้เปิดช่องอยู่นะครับไม่ได้กันไม่ให้คนไปช่วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ขอบพระคุณคุณพิเศษด้วย
ต้องขอบคุณคุณพิเศษครับครับขอบคุณคำอวยพรด้วยขอบคุณขอบพระคุณครับ
<chuckles> ค่ะ
ครับ
คุณนันค่ะ สายต่อไป สวัสดีค่ะ คุณนันคะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะปรึกษาอาจารย์หน่อยว่า
ครับ ได้ครับ
เออเวลาอาบน้ำอ่ะนะน้ำมันจะซึม มันจะมีซึมออกมาจากใต้ใต้ใต้พื้นอ่ะใต้พื้นห้องน้ำอ่ะ
ใต้พื้น ครับ
มันเวลาจะซ่อมไม่ทราบว่าจะต้องซ่อมยังไงต้องรื้อพื้นหมดเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นฮะเอ่อรื้อพื้นคอนกรีตคงไม่ต้องรื้อเป็นพื้นคอนกรีตใช่ไหมครับใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีห้องน้ำจะมีปูกระเบื้องไง
เอ่อ อ่าเพราะฉะนั้นต้องรื้อกระเบื้อง ทำไมถึงต้องรื้อกระเบื้องเพราะว่าตอนนี้คอนกรีตน่าจะมีอ่าร่องรอยของความพรุน
อืม
น้ำจึงไหลหยดเข้าไปซึมผ่านไม่ไม่ไปลงตรงที่มันเป็นช่องเดรน มุมห้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันกลายเป็นซึมลงข้างล่างก็เพราะแสดงว่าตัวนี้มันมีร่องรอยของความพรุนของคอนกรีตอยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องทาน้ำยาที่จะป้องกันไม่ให้มีการซึมที่ผิวแต่นี่มันไปทาบนกระเบื้องไม่ได้มันต้องเลาะกระเบื้องออกก่อน
อ๋อ
อ่าแล้วก็ขัด
ก็เท่ากับต้องรื้อพื้นใช่ไหมฮะรื้อพื้นห้องน้
แต่ไม่ต้องถึงขนาดรื้อพื้นทั้งแผงความหมายก็คือคอนกรีตไม่ต้องรื้อ เพียงแต่ว่ารื้อกระเบื้องออกแล้วก็มีการขัดให้เรียบร้อยแล้วทาด้วยน้ำยาป้องกันการซึม
ำอ๋อ
อ่าแต่น้ำยายี่ห้ออะไรก็ไปว่ากันมันมีหลายยี่ห้อนะฮะนะครับ
อ๋อ
ฮะอย่างนั้นทำได้แต่ไม่ต้องถึงขนาดทุบพื้นทำใหม่
อ๋ออ๋อใช่ค่ะไม่ถึงพื้นแต่ว่าต้องต้องรื้อพื้นรื้อพื้นตรงห้องน้ำที่กระเบื้อง
<laughs> รื้อกระเบื้องอ่ารื้อกระเบื้องอ่ารื้อกระเบื้องทำได้ครับผม
อ่า ทำได้นะคะอ๋อค่ะ
ทำได้ ครับผม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อีกที่หนึ่งอ่ะมันมันจะเป็นไอ้ท่อน้ำที่เวลาอาบน้ำเนี่ยไหลลงมาทิ้งอ่ะแต่คราวนี้เขาปูกระเบื้องปิดท่อไปไง
อืม เอาเหรอฮะ
อ้าวเดี๋ยวมันก็รู้สึกว่ามันซึมเหมือนกันอ่ะมันซึมอย่างนี้ก็ต้องทุบเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่องระบายเราไปขวางเขาอยู่ไม่มันไม่เหมาะ นะครับ
เรื่องมันก็ซึมมันซึมมันก็ชื้นอ่ะชื้นตามตามกำแพงอ่ะ
ครับ
สีทาไปมันก็
สีก็ร่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านั่นแหละชัดเจนแสดงว่ามีความชื้นเข้าไปตามเอ่อแทรกซึมเข้าไปในตัวของผนังของผนังไอ้ก่ออิฐฉาบปูน
อ่าฮะใช่ค่ะ
เราต้องทำให้เขาระบายเร็วที่สุดระว่างั้นเถอะ นะครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องรื้อเหมือนกันรื้อดูท่อข้างในตอนนี้เขาปูกระเบื้องไปนี่สิถึงจะลำบากต้องทุบทุบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่รู้รู้หรือ อ่า ใช่ครับเพราะเพราะตอนตอนนี้เราไปเท่าที่ฟังมามันมีร่องระบายน้ำอยู่แต่เราไปปูกระเบื้องไปขวางปิดมันไว้
ใช่ค่ะ
แทนที่น้ำจะระบายมันเลยไม่ระบายไงครับ
อ๋อไม่ใช่ฉันคิดว่าไอ้ไอ้ตรงท่อน้ำอะที่มันที่อาบน้ำเนี่ยจะมีต่อท่อลงมาลงลงไอ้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 เขาเรียกอะไร ต่อท่อลงมาลงไอ้ไอ้ท่อน้ำเสียไปไปลงไอ้ที่น้ำไหลออกนั่นน่ะนะ
ครับผม ครับ
มันอาจจะข้อต่อหรือยังไงมันอาจจะซึมหรือยังไงมันชื้น
ก็เป็นไปได้ฮะดูแต่อย่างนั้นดูที่ข้อต่อก็จะรู้ว่ามันมีการซึมไหม
อ๋อค่ะ
อาจจะต้องพันพันไอ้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 อะไร
ทำไม
ไอ้ผ้ากันซึมอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
อืมอืมมันจะเป็นท่อมันจะเป็นท่อน้ำทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็จากอาบน้ำจากชั้นสองชั้นสามมันก็ลงมาท่อสองท่อสามท่อแล้วมันก็มาปิดกระเบื้องไปเป็นปล่องเลย
ครับ อ่า อ่าอย่างนั้นแสดงว่ารอยต่อมีประเด็นแล้วนะครับ
อ๋อใช่ไหมคะเกี่ยวกับท่อใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเกี่ยวเกี่ยวข้อต่อครับครับผม
อ๋อค่ะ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 อย่างนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับซ่อมตรงนั้นครับครับผมยินดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์มาก
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับ
เลยค่ะ
ค่ะคุณนัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มีเวลาเหลืออีกประมาณ เก้า นาทีนะคะ ก่อนที่เวลาจะหมดลงค่ะ
<laughs> เราคุยกันแป๊บเดียว
ระหว่างนี้ดิฉันก็ขอ เข้าเรื่องที่อาจารย์ เอ่อบอกว่ามีการจัดอบรมเมื่อวานนิดนึงนะคะ เพราะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ
ครับ
เผื่อว่าท่านที่ไม่ได้ไป
อยากจะให้จัดซ้ำไหม
อ่า อยากจะได้ความรู้ดีๆจากในงานด้วย
อืม
ยังไงคะอาจารย์
ครับ
มี- มีการแบบ อบ
คือถ้าถ้าถ้าจะถ้าอย่างนั้นจะ ผม จบรายการเนี่ยผมจะคุยกับทีมงานให้เขาจัดการจัดเนี่ยเมื่อวานนี้เขาจัดที่สภาวิศวกร ทุกอย่างฟรีแน่นอน
อืม ค่ะ
จัดทั้งวันด้วยนะ นั่งฟังตั้งแต่ตอนเช้าตอนเช้าผมพูดเรื่องรอยร้าว
ค่ะ
เอ่อถัดจากนั้นก็เป็นรอยร้าวจากแผ่นดินไหวของวิทยากรอีกท่านหนึ่ง
อืม
แต่ของผมเนี่ยพูดเรื่องรอยร้าวโดยทั่วไป ดูยังไงรอยร้าวนี้เกิดจากสนิมเหล็กหรือว่าเกิดขึ้นจากการที่มันรับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหว
เหมือนที่อาจารย์เขียนในหนังสือ
ใช่ครับใช่แต่มันจะละเอียดในระในระดับหนึ่งเพราะมันได้มีการพูดคุย ยกมือถามได้
ค่ะ
ส่วนรอยร้าวอีกอันหนึ่งก็เป็นรอยร้าวของแผ่นดินไหวท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านพูด แล้วเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็เป็นเรื่องของการใช้เคมีภัณฑ์ในในการซ่อมแซมเลย
ค่ะ
นะครับแล้วรอยแตกร้าวแบบนี้ใช้อะไร ยา ปิดผิวด้วยอะไรหรือจะต้องมีการเกลาที่เรามีการอัดน้ำปูนหรืออัดสารเคมีเข้าไปเขาสาธิตให้ดูของจริงด้วย
อืม
คนเลยสนใจมากครับ แต่ว่าเราต้องปิด จำนวนเนื่องจากว่าที่นั่งมันมีแค่สองร้อย
ค่ะ
แต่ก็รับป่าก็ไปสองร้อยสี่สิบกว่าคน
โอ้โฮ
แต่ว่าไปถึงก็ใกล้เคียงเพราะสุดท้ายก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับถ้าจะให้จัดอีกเนี่ยผมก็จะคุยกันว่า จะเอาเมื่อไหร่เหมาะ
วันนี้เวลาของตามรอยตะวันของเราสารพันวันพุธค่ะตอบปัญหาเรื่องบ้านกับท่านอาจารย์ดรธเนศวีระศิริเวลาหมดลงแล้วนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะพร้อมกันนี้ทีมงานของเราอาจารย์มนทิการสุขขวัญทีมงานส่วนเทคนิคนงนุชประเสริฐวชิรกุลนะคะและทีมงานหลังไมค์น้องแคทค่ะขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกสายด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์